สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคนนะครับ วันนี้ อ่าวันนี้เมื่อวานเนี่ยครับ เดินทาง เลยไปเหยียบสีตีเส้นจราจร ตามหาร้านแบบคาร์แคร์ที่ไหนล้างเขาก็ไม่รับนะครับ เพราะว่าสีมันลบไม่ออก เลยกลับมาอ่าเอาสีขัด รถที่ บ้านก็ขัดไม่ออก ก็เลยไปหา ร้านนะครับ ประดับยนต์ เขาก็เลยแนะนำนะครับ สี อ่าไม่ใช่แนะนำสีแนะนำอ่าตัวน้ำยานะครับ ที่จะมาขัดนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ยากที่จะขัดออกมากเลยครับ เนี่ยครับ สีขาวตีเส้นจราจร คือเขาก็ไม่ได้ตั้งบอกว่าเขาตีเส้นอะไรนะครับเขาตีเขาไม่ได้บอกว่ามีป้ายระวังอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็เลยไปโดนไปนะครับนะครับ โดนตัวรถเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ นะครับผม ก็เลยได้น้ำยานะครับมา น้ำยาขัดสีมาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาลองขัดกันว่ามันจะออกไหมนะครับ นะครับมาชมรอยกันชัดๆครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ ฝั่งนี้คือโดนหมดเลย นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะ เอา ฝั่งนี้ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า ดูไม่ชัดนะครับ ฝั่งนี้ไม่เห็นนะเห็นฝั่งเดียว นี่ได้น้ำยาตัวนี้มาครับ เสียตังค์ไปห้าร้อยกว่าบาทครับ โอเค เดี๋ยวลองไปขัดกันนะครับ ว่ามันจะขัดออกหรือเปล่านะครับ
One, two, three, come on!
มันต้องใช้น้ำยาแตะเรื่อยๆครับถึงจะออก แต่ใช้แบบแรงแบบเยอะมาก เนี่ยปวดแขนเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เป็นไงตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ ออกแต่ออกยากมากแบบเน้นแบบต้องเน้น ออกครับแต่ต้องเน้นแบบ สุดๆนะครับ โห กว่าจะเสร็จนี่ คง ใช้เวลาทั้งวันเลยเปล่าเนี่ยออกยากมากครับแต่ก็ออกอยู่นะครับ แต่คาแคร์ก็ไม่รับไอ้นี่สิ
สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
หูยนี่นะครับ เพิ่งเจอ มาหมดเลยครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ จะเสร็จไหมเนี่ยผมอะ วันๆทั้งวันเนี่ยคือไม่ได้ไปทำอะไรอะครับต้องนั่งขัดอย่างเดียว ดูดิ โห มาหมดเลยครับเนี่ย ติดไปหมดเลยครับ ฮ่าแย่จังเลย เวลาเช็ดเนี่ย ต้องใช้เล็บจิกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเอาอุ้งมือเช็ดเนี่ยคือยังไงก็ไม่ออกนะครับ เนี่ยเราต้องเอาเล็บเข้าไปซ่อนนิดนึง ไปดูตรงนี้ครับ ไม่ถนัดเอาตรงนี้ นี่ครับเอาเล็บจิกนิดนึงนะ ครับเอาเล็บจิกนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงแหละก็แรงพอสมควรเพราะฉะนั้นมันจะ ทั้งเช็ดทั้งขัดแล้วก็นิ้วสะกิดออกนะครับ ก็อีกรอบนึงนะครับ Nano Scratch นะครับ Remover New Innovation Protection ยู วี Protectant อ่า Money Box Guarantee นะครับ ตัวนี้นะครับก็สำหรับท่านไหนที่ประสบปัญหาเหมือนผมเนาะ ก็ใช้แนะนำให้ซื้อมาใช้ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก ข้างๆห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอยู่ใน Shopee ใน Lazada อะไรอยู่นะครับ ลอง ลองอ่าไปค้นไปเสิร์ชดูนะครับ เผื่อมันได้ราคาถูกกว่านี้ ก็ผมซื้อมาขวดละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ ผมซื้อมาสองขวด จ่ายตังไปห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ เขาก็แถมผ้ามาให้ตรงนี้นะครับ ทำต่อราคาเขาไม่ลดแต่ว่าเขาแถมผ้าให้นะครับ วันนี้นะครับครับผมก็ ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็ดต่อก่อนนะครับวันนี้ทั้งวันคงไม่เสร็จแน่ๆนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ